ความคืบหน้าอาการของพระเอกปอทฤษฎีสหวงษ์หลังเข้ารับการรักษาโรคไข้เลือดออกที่โรงพยาบาลรามาธิบดีตามประกาศของโรงพยาบาลรามาธิบดีฉบับที่สิบเรื่องชี้แจงอาการป่วยของนายทฤษฎีสหวงษ์หรือปอดารานักแสดงชื่อดังเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยระบุว่าอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะและความดันเลือดควบคุมได้ดีขึ้นยังมีเลือดที่ออกจากช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายการตอบสนองของม่านตาปกติการทำงานของตับและภาวะไตวายเฉียบพลันคงเดิมขณะนี้ได้ให้การรักษาด้วยยาปฏิชีวนะยากระตุ้นความดันเลือดเครื่องฟอกไตและเครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจสารอาหารทางหลอดเลือดดำและยังคงต้องให้เลือดและส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะโดยสรุปผู้ป่วยยังอยู่ในภาวะวิกฤตที่อาการคงที่ทางโรงพยาบาลจึงขอไม่ชี้แจงความคืบหน้าและอาการทางคลินิกจนกว่าจะมีอาการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญสำหรับความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าห้องผู้ป่วยหออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วงบ่ายมีศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและมีบรรดานักแสดงได้แก่บอยปกรณ์ฉัตรบริลักษ์เกตวรินทร์ปัญหาการจอยลิลนีศรีเพ็ญเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณเอ็มอภินันท์ประเสริฐวัฒนกุลป๊อกโคสวิทปิยสกุลแก้ววิบูลลีรัตนขจรและโบ๊ทปติญญาวิบูลนันท์เดินทางมาเยี่ยมพร้อมกับให้กำลังใจแก่ครอบครัวของปอทฤษฎี
ก็ความจริงเราชวนกันมาจะมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าต่างคนเหมือนกับว่าติดงานธุระกันก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจพี่ปอครับผมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ก็ติดตามติดตามข่าวอ่าอาการของพี่ปอทุกวันนะครับ แล้วก็แล้วก็ลุ้นทุกวันแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงช่องสามหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เคยทำงานพี่ปอก็เป็นกำลังใจให้
ครับ ครับ ใช่ใช่
แล้ววันนี้ก็ว่างพอดีก็เลยก็เลยมา แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับญาติญาติพี่ปอด้วย
ใช่
แล้วก็อยากให้พี่ปอหายไวๆครับ
ใช่ใช่ ใช่ผมความจริงผมเชื่อว่าแบบเพื่อนๆในวงการในในช่องนะครับก็คงมีอีกหลายคนที่ยังอยากมาแล้วก็พยายามที่จะมาอยู่นะครับผมใช่ครับ
อืม ใช่ครับ
เห็นทั้งคู่ก็เป็นสองคนแรกๆที่แชร์ข้อความแบบขอรับบริจาคความช่วยเหลืออะไร
ครับ
คือสำหรับสำหรับผมแล้วเนี่ยวันแรกเลยที่แบบรู้ข่าวคือมัน มันตกใจอ่ะมันตกใจมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วตอนนั้นก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า
ใช่ใช่
เราจะสามารถช่วยอะไรได้ไหม
ครับ
ให้ให้ไวที่สุดในตอนนั้นนะครับแล้วก็หลังๆมา
ครับ
เห็นเห็นกำลังใจที่คนช่วยพี่ปอแล้วแล้วแบบเราก็ชื่นใจเนาะแล้วก็ติดตามอาการมาเรื่อย
ครับ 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 เออยังไม่ได้เจอคุณพ่อเลยครับผมใช่ใช่ใช่
ๆยังไม่ได้เจอคุณพ่อ
เจอน้ำอ้อย
ใช่ครับเจอคุณอา
ครับผมความจริงแล้วเออเรื่อง คือคือเราก็รู้แค่ว่าวันนี้เรามาเราเราก็แบบมาให้กำลังใจนะครับนะคือแบบเราก็ให้กำลังใจทั้งพี่ปอด้วยแล้วก็ให้กำลังใจคนที่มาเฝ้าด้วยญาติพี่ปอ
อ่าฮะ ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง ครับผม
น้องพี่ปอนะครับแฟนพี่ปออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ครับผม
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล จัดทำนิตยสารวาไรตี้สุขภาพดี แอทรามา ฉบับที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องผู้หญิงเทรนด์ใหม่ใส่ใจสุขภาพ เรามีเรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะฉบับนี้เอาใจคุณผู้หญิง ทั้งเรื่องมะเร็งปากมดลูก มีวิธีป้องกันอย่างไร หรือความเชื่อที่ว่าตัดมดลูกจะทำให้ช่วยลดการปวดประจำเดือนได้หรือไม่ ติดตามได้ในคอลัมน์ Believe it or not และบทความสร้างกำลังใจสำหรับวัยทำงาน ในคอลัมน์ Easy Living อย่ารอช้ารีบคลิกไปที่ at rama dot mahidol dot ac dot th เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นได้ด้วยปลายนิ้วคลิก